มาครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ Wrap Institute Asia นะครับผมศูนย์ wrap รถอันดับหนึ่งวันนี้เอารถมาเช็คสภาพนะครับผมอันนี้คือเจ้าของร้านครับผมอันนี้แบกเป็นซานตาคลอสเลย อันนี้เป็นหมาของเจ้าของร้านนะครับผมดูน่ากลัวมากๆ แล้วอันนี้คือรถของเราครับต่อจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับผมประมาณ 4 เดือนแล้ว คือวันนี้เราเอารถมาเช็คดูว่า wrap ที่ติดไปอ่ะมันมีตรงไหนที่มันดีดขึ้นมาไหมหรือว่าตัวไหนที่มีรอยเพิ่มเติมหรือเปล่าก็จะมาเช็คกันในวันนี้นะครับคือถ้าเราเอารถมาทำที่ Wrap Institute Asia นะครับผมใน 1 ปีจะเข้าบริการฟรี 2 ครั้งนะครับผมมาเช็คสภาพรถนะครับผมมาถึงก็นี่ ตรวจรอบคันแบบละเอียดยิบ แล้วก็เจอตรงนี้ครับผมตรงหู มันจะมีฟองอากาศขึ้นมา เนื่องจากว่าเราไปจอดรถแล้วก็ฝนตกตากไว้ข้างนอกนะครับผมมันก็ทำให้ wrap มันมีอากาศเข้าไป เห็นฟองอากาศแบบนี้ลอกออกทันทีครับไม่ต้องคิดมาก แล้วก็จุดเด่นนะครับผมคือนี่ครับเวลาเราลอกตัวฟิล์มออกแล้ว ตัวเนื้อฟิล์มจะไม่ทิ้งคราบกาวนะครับผมรถเราก็จะไม่เป็นอะไรเลย ฟิล์มกันรอยที่เราติดต้องบอกเลยว่าโคตรเหนียวครับออกแรงดึงยังไงก็ไม่ขาดแล้วที่สำคัญฟิล์มที่เราติดนะครับผมมันสามารถ healing ตัวเองได้นะครับผมเมื่อเจอรอยขีดข่วน อย่างถ้าเราใช้รถแล้วก็จะมีพวกรอยขีดข่วนรอยเล็บแมวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรอยใช่ไหมแต่พอเราเอาไปรถไปตากแดดครับความร้อนจะทำให้ฟิล์มนั้นคืนตัวแล้วก็ไม่มีรอยเลยครับผมรถใสเนียนกริบเหมือนเดิมเก็บทุกรายละเอียดครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับนอกจากที่จะเช็คสภาพรถพวกฟิล์มรอบๆคันแล้วนะครับผมเขายังบริการขัดให้แบบเหมือนใหม่เลยนะ เข้ามาเรียกว่าดูแลครบวงจรจริงๆ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะ มีดูดฝุ่นให้ด้วย เช็ดขัดเคลือบทุกอย่างโคตรดีบริการโคตรคุ้มนะครับผมเอาไป 10 ดาวเลยไปสุดท้ายนี้มีอบโอโซนให้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะแนะนำไว้นะครับผมสำหรับ Wrap Institute Asia นะ ถ้าใครอยากจะ wrap รถดีๆ มีคุณภาพราคาไม่แพงเชิญที่นี่ครับ